สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วในรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก สำหรับสัปดาห์นี้วรัญญาก็ยังคงพาคุณผู้ฟังทุกท่าน เที่ยวทิพย์อยู่ที่ประเทศเปรูกันอยู่ค่ะ ก็คือต้องบอกคุณผู้ฟังว่าเมื่อไม่นานมานี้ดิฉันได้มีโอกาสไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมา ในหนังสือเล่มนั้นมีการเล่าถึงความแตกต่างในเรื่องวัฒนธรรม ระหว่างอาหารไทยและอาหารเปรูไว้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยค่ะ แต่ในความต่างนั้นก็มีความเหมือนที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นนี้กันค่ะ เวลาที่พูดถึงประเทศเปรูนี้นะคะคุณผู้ฟัง เราก็มักจะนึกถึงตัวอัลปาก้าและที่เที่ยวยอดฮิตอย่างมาชูปิกชูกันใช่ไหมคะ ซึ่งในส่วนของอาหารเปรู เมนูแรกที่เราจะนึกถึงก็หนีไม่พ้นเซบิเช่ แต่สิ่งที่คุณผู้ฟังหลายๆท่านไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับเปรูก็คือ ประเทศนี้เป็นที่รู้จักในฐานะบ้านเกิดของมันฝรั่งที่เราเราทานกันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เปรูก็ยังมีชื่อเสียงในด้านวัฒนธรรมอาหาร ที่อุดมสมบูรณ์และมีความอร่อยมากๆอีกประเทศหนึ่งของโลกด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกซึ่งเป็นเรื่องของตำแหน่งที่ตั้ง ประเทศไทยและเปรูตั้งอยู่คนละซีกโลกเลยล่ะค่ะคุณผู้ฟัง แต่มีสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องวัฒนธรรมและความสร้างสรรค์ด้านอาหารค่ะ ไทยและเปรูต่างก็เป็นจุดหมายปลายทางแห่งอาหารระดับโลก และอาหารที่โดดเด่นซึ่งเป็นอาหารฟิวชั่น โดยอาหารของทั้งสองประเทศนี้นะคะ ได้รับรางวัลระดับโลกมากมายเลย แม้ไทยกับเปรูจะอยู่ห่างกันหลายพันไมล์ แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่า ความหลงใหลในอาหารของชาวเปรูและชาวไทย เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสานสัมพันธ์ รวมถึงการเรียนรู้วัฒนธรรมของกันและกันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ หากจะพูดว่ากรุงเทพมหานครขึ้นชื่อเรื่องอาหารรวมทั้งสตรีทฟู้ดของเอเชีย ลิมาเองก็เป็นหนึ่งในศูนย์กลางด้านอาหารของภูมิภาคลาตินอเมริกาเช่นเดียวกัน และเมนูเด่นของอาหารไทยที่ได้รับการยอมรับจากต่างชาติถึงความเป็นเลิศอย่างผัดไทย มัสมั่น ต้มยำกุ้ง และแกงเขียวหวานแล้ว เปรูก็มีอาหารขึ้นชื่ออีกมากมายที่มีเอกลักษณ์อย่างเซบิเช่ ซึ่งเป็นเมนูปลาดิบแช่น้ำมะนาวที่เรียกว่า Leche de Tigre หรือแปลเป็นไทยว่านมเสือค่ะ ซึ่งชื่อนี้มีที่มาจากสีของน้ำมะนาว เมื่อผสมรวมกับเนื้อปลาแล้ว จะมีสีที่ไม่ขาวเหมือนนมปกติทั่วไป โดยมักจะเสิร์ฟพร้อมพริกและมันเทศค่ะ แต่ก็ยังมีอาหารขึ้นชื่ออื่นๆของเปรูอีกนะคะ อย่างเช่น โลโมซัลตาโด หรือเนื้อผัดมะเขือเทศ หัวหอม มันฝรั่งทอด ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ โปโยอาลาบราซา หรือไก่ย่างหน้าตาที่เราคุ้นเคย เกาซาเรนา หรือสลัดมันฝรั่งที่จัดเรียงเป็นชั้นๆ และกุย หรือหนูตะเภาทอดอีกด้วยค่ะ ลำดับถัดมาเรามาสืบค้นให้ลึกลงไปถึงประวัติ และการผสมผสานทางวัฒนธรรมของอาหารเปรูกันต่อค่ะ อาหารเปรูมักถูกเรียกว่าอาหารครีโอลนะคะ ซึ่งเป็นชื่อเรียกกลุ่มคนที่เป็นลูกผสมมีเชื้อสายแอฟริกัน รวมทั้งวัฒนธรรมของกลุ่มคนนั้นด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นการผสมผสานของอิทธิพลจากอาหารหลากหลายที่มา เช่น อาหารจากอินคา สเปน แอฟริกา เอเชีย และอาหารยุโรปอื่นๆ เริ่มตั้งแต่ในยุคอาณาจักรอินคานะคะ ชาวอินคาซึ่งเป็นชนพื้นเมืองโบราณของเปรู ได้ปลูกมันฝรั่ง ข้าวโพด คีนัว และพริกหลายร้อยชนิดเลยค่ะ พอมาช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อย ดินแดนบริเวณนั้นได้กลายเป็นอาณานิคมสเปน จึงได้รับอิทธิพลทางด้านอาหารจากสเปนและยุโรป ซึ่งได้นำไก่ หมู เนื้อแกะ ข้าวบาเล่ และข้าวสาลีมายังเปรู ต่อมาชาวแอฟริกันได้นำถั่วลิสง มันเทศ เครื่องเทศ กล้วย ฟักทอง และอ้อยเข้ามาในดินแดนแถบนี้ ซึ่งสองส่วนสุดท้ายนี้ค่ะ ใช้ทำโดนัทราดน้ำเชื่อมรสหวานที่เรียกว่าปิการอนเนส และจากนั้นชาวญี่ปุ่นและชาวจีนได้เข้ามาตั้งรกรากในเปรู และก็ได้นำข้าวซีอิ๊ว ข้าว และเทคนิคการทำอาหารเช่นการผัดเข้ามาอีกค่ะ ทำให้ในปัจจุบันนี้ ถ้าเราไปเที่ยวประเทศเปรู ก็จะพบร้านอาหารสไตล์ลูกครึ่งเยอะแยะเต็มไปหมด อย่างร้านอาหารเปรูญี่ปุ่น คนเปรูเรียกว่า นิกิไก และร้านอาหารจีนเปรูเรียกว่าชิฟฟ่า ซึ่งการผสมผสานทางวัฒนธรรมเหล่านี้ กลายเป็นอาหารเปรูที่รู้จักกันในปัจจุบันค่ะ หากเราดูข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการทำอาหารนะคะ คุณผู้ฟัง จะพบว่าเปรูเองมีวัตถุดิบที่หลากหลาย เช่นเดียวกับอาหารไทยเลย อาหารเปรูเขาจะเน้นการผสมผสานรสชาติที่มีความซับซ้อน และหลากหลายรสชาติ แต่ก็ต้องบอกว่าความแตกต่างระหว่างอาหารของสองสัญชาตินี้ คือการใช้ส่วนผสมหลักที่แตกต่างกันค่ะ สำหรับอาหารไทยเรามักจะใช้ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม และพริกแดงแห้ง ซึ่งเป็นส่วนผสมที่สำคัญที่สุดที่อยู่เบื้องหลังรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทย นอกจากอาหารไทยแล้วนะคะ อาหารเสฉวนและอาหารอินเดีย ก็เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อว่ามีความเผ็ดร้อน แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่า จากข้อมูลที่มีการบันทึกไว้ ไม่มีการใช้พริกปรุงอาหารเอเชียก่อนศตวรรษที่ สิบห้า เลยค่ะ เพราะพริกมีต้นกำเนิดจากภูมิภาคลาตินอเมริกา โดยในช่วงยุคแห่งการล่าอาณานิคมในศตวรรษที่ สิบห้า นั้นนะคะ ชาวสเปนได้นำเอาพริกจากลาตินอเมริกา หรือที่เรียกกันว่า New World มาเผยแพร่โดยเฉพาะจากเปรู ซึ่งผลิตพริกหลากหลายชนิด อย่างอาคิอามาริโย อาคิปังกะ อาคิโรโกโต และอาคิชาราปะ หากคุณผู้ฟังลองสังเกตดูนะคะ ชื่อที่ดิฉันพูดมาจะขึ้นต้นด้วยคำว่าอาคี ซึ่งคำว่าอาคีนี้ก็มีความหมายว่าพริกนั่นเองค่ะ และก็ต้องบอกว่าพริกของไทยนั้นได้กลายพันธุ์มาจากพริกดั้งเดิมของเปรู แม้ว่าจะมีรสชาติและระดับความเผ็ดแตกต่างกัน เช่นพริกหยวก พริกชี้ฟ้า หรือพริกขี้หนู สำหรับวัตถุดิบที่นำมาทำอาหารที่คล้ายคลึงกันนะคะ นอกจากพริกแล้วยังมีข้าวที่เป็นอาหารหลักของทั้งอาหารไทยและอาหารเปรู แต่ในเปรูก็ยังมีถั่ว กล้าย และมันสำปะหลัง ที่ชาวเปรูนิยมทานเป็นคาร์โบไฮเดรตประจำวัน คล้ายๆกับที่ทานข้าวอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาหารประจำภูมิภาคของเปรู มีความสำคัญต่อเอกลักษณ์ของอาหารประจำชาติอย่างมากเลย เช่นเดียวกับประเทศไทย ซึ่งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคใต้ ต่างก็มีอาหารท้องถิ่นที่แตกต่างกันออกไป ทางฝั่งเปรูก็เป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับสามของอเมริกาใต้ และมีสามภูมิภาคหลักค่ะ ได้แก่ เขตที่ราบสูงแอนเดียน เขตชายฝั่ง และเขตป่าแอมะซอน ความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ของเปรู ส่งผลให้ส่วนผสมและการปรุงอาหารในเปรู มีความหลากหลายอย่างน่าอัศจรรย์เลยค่ะ โดยในพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะคะ กระแสน้ำฮัมโบลต์ผลิตกระแสน้ำเย็นซึ่งเป็นที่อยู่ของปลาหลากหลายชนิด ในเขตป่าแอมะซอน มีปลามากกว่า สองพัน สายพันธุ์ และผลไม้เมืองร้อนเช่น ชิริโมยะ และกัวนาบานา ซึ่งก็คือผลไม้หน้าตาเหมือนน้อยหน่า อะโวคาโด กามูกามู ผลไม้ที่มีลักษณะคล้ายผลเชอรี่ และลูกุมะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อทองอินคา มีเนื้อครีมเป็นสีคาราเมล สำหรับอาหารท้องถิ่นที่คนเปรูชื่นชอบมีชื่อว่าควนเนสค่ะ เป็นอาหารที่มีเนื้อและข้าวม้วนด้วยใบตอง มีความคล้ายกับขนมไทยห่อใบตองเลย ถัดขึ้นไปบนแถบเทือกเขาแอนดีสของเปรูนะคะ บริเวณพื้นที่นี้มีดินที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเหมาะสำหรับการปลูกมันฝรั่งค่ะ และนอกจากมันฝรั่งแล้ว ก็ยังมีพืชอื่นๆอีก อย่างโอกาตาร์บี ซึ่งก็คือถั่วชนิดหนึ่ง กินัว และโอยูโก หรือหัวมันชนิดหนึ่ง ลักษณะคล้ายมันฝรั่ง รวมทั้งการเลี้ยงสัตว์ที่สามารถนำมารับประทานได้เช่น หนูตะเภาและยามะ คุณผู้ฟังฟังแล้วอาจจะตกใจนะคะว่าคนเปรูทานเนื้อยามะด้วยหรือ เพราะหน้าตาของสัตว์ชนิดนี้น่ารักน่าเอ็นดูเลยใช่ไหมคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ฟัง เปรูยังเป็นประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ และส่งออกของอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่หายาก ที่เราเรียกว่าซูเปอร์ฟู้ด ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ผู้ใส่ใจในสุขภาพของไทย ซึ่งซูเปอร์ฟู้ดนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน มีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพ ตั้งแต่บำรุงหัวใจ กระดูกและสมอง ระบบภูมิคุ้มกันและให้พลังงานด้วยค่ะ เช่น กามุกามูมากะ เป็นพืชรากลักษณะคล้ายหัวไชเท้า คีนัว โกลเด้นเบอร์รี่ ข้าวโพดขาวยักษ์ ยากอน หรือผลบัวหิมะลักษณะคล้ายหัวมันเทศ ข้าวโพดสีม่วง ขิง ขมิ้น เมสกิเต้ หรือถั่วดินชนิดหนึ่ง และกาแฟ แม้แต่โกโก้เองนะคะ ยังถือเป็นสุดยอดอาหาร ซึ่งเชื่อว่าชาวอินคานี่แหละ เริ่มนำมาปลูกเมื่อ สามพัน ปีก่อน และได้รับฉายาว่าเป็นอาหารของทวยเทพ โดยองค์การสหประชาชาติยอมรับความสำคัญของซูเปอร์ฟู้ด สำหรับโภชนาการระดับโลก โดยได้ประกาศให้ปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม เป็นปีสากลแห่งคีนัว เมื่อมองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็พบสิ่งที่เหมือนกันค่ะว่า ประเทศของเราเป็นสวรรค์ของคนรักอาหารและผลไม้ และยังเป็นผู้ส่งออกอาหารรายใหญ่เป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกเลยค่ะคุณผู้ฟัง ด้วยอุตสาหกรรมการผลิตและการแปรรูปอาหารที่มีการพัฒนาอย่างดีค่ะ เรามาถึงตรงนี้แล้วก็ทำให้เกิดมุมมองว่าเมืองหลวงทั้งสองแห่งอย่างกรุงเทพและลิมาเป็นคู่ที่สูสีกันเหลือเกินในการยกให้เป็นสวรรค์ของนักชิม ซึ่งทุกวันนี้วัฒนธรรมการกินอาหารไทยและเปรูในท้องถิ่นได้พัฒนาไปพร้อมกับเชฟและร้านอาหาร ที่นำอาหารแบบดั้งเดิมมาประยุกต์ด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงรากเหง้าของการทำอาหารที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ จนทำให้ร้านอาหารไทยจำนวนมากเลยค่ะ ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ โดยมี หก ร้านที่ถูกจัดอันดับในรายชื่อ ห้าสิบ ร้านอาหารที่ดีที่สุดในเอเชีย และ ยี่สิบเก้า ร้านอาหารที่ได้รับดาวมิชลินในปี สองพันยี่สิบ ในขณะที่เปรูมีร้านอาหาร เก้า แห่งในกรุงลิมา อยู่ในรายชื่อ ห้าสิบ ร้านอาหารที่ดีที่สุดของลาตินอเมริกา ปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ฟัง เปรูมีเชฟชื่อดังที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ เช่น กัสตอน อากูริโอ เชฟระดับซูเปอร์สตาร์ที่นำเสนออาหารโนโบอันดีนา ซึ่งเป็นการนำเสนออาหารดั้งเดิมของภูมิภาคแอนเดียน ที่นำมาผสมผสานให้ทันสมัย จนอาหารเปรูเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ และกรุงลิมาเองก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรมการทำอาหารที่นักชิมทั่วโลกต้องมาลอง นอกจากนี้นะคะ ยังมีมาสเตอร์เชฟชื่อดังชาวเปรูอีกหลายคนเลย อาทิ บิรคิลิโอ มาร์ติเนส จากร้านเซ็นทรัล เปียเลออน จากร้านคิโคเยมิซึฮารุ มิชาทาซึมุระ จากร้านไมโดะ รวมทั้งไคเมเปซาเกะ และราฟาเอลออสเตริงด้วยค่ะ จากข้อมูลที่ดิฉันได้อ่านนี่ก็สามารถสรุปได้ว่า อาหารไทยและอาหารเปรู เปรียบเสมือนคู่พี่น้องที่เป็นดาวเด่นทางด้านวัฒนธรรมอาหาร ที่อยู่ไกลกันคนละซีกโลกเลยนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนที่พอได้ฟังเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ แล้วเกิดรู้สึกหิว และอยากลิ้มลองอาหารเปรูสักครั้ง ที่กรุงเทพเองก็มีร้านอาหารเปรูอยู่มากมายให้คุณผู้ฟังได้เลือกไปชิมเลยค่ะ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่นะคะ เอาล่ะค่ะ สำหรับสาระน่ารู้ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในสัปดาห์นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ รวมทั้งเวลาของรายการก็เดินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้าในรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ทุกเช้าวันเสาร์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลาดีๆอย่างนี้ ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แห่งสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร สำหรับวันนี้วรัญญาคงต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ